นี่ถวายสังฆทานกันนะจ๊ะ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจารา เวรมณี
ยายพร ยายออนลุก ปะพรมน้ำมนต์นะจ๊ะหลังจากที่ถวายสังฆทานผ้าไตรจีวรรับพรเสร็จเรียบร้อยแล้วมารับน้ำมนต์กันจ้า สาธุ สาธุ
นิมนต์นะครับเดี๋ยวนิมนต์พระขึ้นไปฉันภัตตาหารก่อนนะครับที่มาจาก
สาธุหมดข้อหมดโศกหมดโรคหมดภัย
มาจากเอ่อ
ข้อหมดโศกหมดโรคหมดภัยสาธุสาธุ
วัดที่วัดเราด้วยนะครับนิมนต์นะครับนิมนต์พระวัดคลองฟางด้วยนะครับ
รับน้ำมนต์
ตอนนี้ยังไม่มีศรัทธาศรัทธาก็ไปฉัน
ร่ำรวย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  มาทีหลัง มาทีหลัง ร่ำรวยร่ำรวย ไอ้ผ้าใจสังฆทานรับน้ำมนต์พร้อมกับคุณแม่นะจ๊ะ ตัดผมใหม่แล้วเห็นไหมเนี่ยสวยงามสวยงามเนี่ย
หายงี้งี้ กูก็วิ่ง
แม่มาลีนะคะที่ร้องเพลงไทยโบราณคุณแม่ออนที่เป็นแม่เพลง
คอยสักครู่หนึ่งครับรับรองว่าคืนนี้ไม่เงียบเหงาแน่คอยโฆษกนะครับกำลังตั้งศาลเจ้าที่อยู่
อ่าชื่ออะไรคะ
ยายโสวิงค่ะ
เดี๋ยวคงเดินทางมาถึงนะ
อ่าคุณแม่สวิงอายุเท่าไหร่คะ
เก้าสิบค่ะเก้าขวบเก้าขวบ
ไม่เกินเที่ยงนะ
เก้าขวบนะคะเก้าขวบ
เพราะว่าเราถามไว้สามสามวันสามวันสามคืนนะโฆษกขุนทองนะ
<laughs> คนนี้แปดขวบครึ่ง คนนี้กี่ขวบคะ
แปด
แปดขวบจริงเหรอ
เอฟขวบไข่
อ๋อแปดขวบนี่แปดขวบครึ่งอันนี้เก้าขวบ
เดี๋ยวจะพูดน้ำไหลไฟดับเลยพูดไม่หยุดบอกกันปิดไมค์ก็ไม่ปิด
โอ้เก้าขวบสาวสุด
<laughs> ให้ผมพูดก่อนนี้ครับผมพูดจะต้องคิดราคาเพิ่ม
มาช่วยงานบุญกันนะคะชาวบ้านจะมาช่วยงานบุญเวลาที่ทำบุญสร้างบุญมีงานกฐินงานพระป่าวันนี้งานเทศมหาชาติ
เดี๋ยวประมาณเที่ยงนะเที่ยงก็ล้วงไหก็จะกดค่าแสดงลงนะ
ชาวบ้านก็จะมาช่วยกันนะมาช่วยกัน
ปีนี้มาลุ้นมาม่ากันใครจะได้มาม่ามากกว่ากัน
บริการดูแล พี่น้องที่มาสร้างบุญนะคะนี่เป็นสังฆทานเป็นผ้าไตรจีวรแบบนี้นะคะคุณเปลี่ยนแค่สร้างบุญหนึ่งร้อยบาทนะคุณก็จะได้แบบนี้นะคะได้แบบนี้นะคะกลับไปบูชานะใส่สวยๆงามๆนะจ๊ะ
<laughs> ผมเดินผ่านเห็นมาม่าเต็มเลย เมื่อคืนไปขโมยมาต้มแล้วเห็นตานักร้องตั้งอยู่ตรงนี้ คืนนี้ก็ฟังเพลงเบาๆไปเรื่อยๆนะ
สวัสดีค่ะ ผ้าไตรจีวรนะจ๊ะเราก็ทำไปแล้วนะสังฆทานผ้าไตรจีวรนะคะแล้วก็
นี่นะครับกับท้าวเวสท่านแรกนะค ต้องจุดเสี่ยงดวงนะฮะ
อธิษฐานไปแล้วกรวดน้ำไปแล้วนะจ๊ะ
หยิบไปหนึ่งอันแล้วไปเสี่ยงดวงนะครับจุดที่บ้านก็ได้
อันนี้
งวดนี้จะได้สามตัว
อ่า อ่าพี่
แต่บางทูปนี่ไอ้จุด
พี่สาวกับน้องชายนะจ๊ะหน้าเหมือนกันเลยนะจ๊ะ
พอออกมาบอกเออลืม
รวมสร้างหอระฆังประจำปีนะคะ
พิธีเปิดเลยนะครับที่โต นะฮะ ปีนี้ขอสามคืนนะฝนไม่ตกี
ทอดผ้าป่าสามัคค นะจ๊ะ
ปีที่แล้วนี่มีโปรยปลายมานะฮะ
และอันนี้อันนี้อันนี้เราทำแล้วนะจ๊ะถวายกระเบื้องกระเบื้อง
สองวันไม่ทันปีนี้ขอสามคืนโล่งๆเลย แบบไม่มีฝนนะฮะ
นะเราถวายกระเบื้องเสร็จแล้วเราก็ได้แบบนี้มานะคะนี่กระเบื้องกับที่ดินนะเราก็ได้มาสองชิ้นนี่นะคะอยู่ที่มือนี้ถ้าคุณอยากได้นะคุณแวะมาทำบุญนะคะ นะเดี๋ยวเราจะประจำตำแหน่งกันตรงนี้นะคะ ช่วยงานวัด กับสาวสวยนะคะกับสาวสวย
นะครับแล้วก็ฉลองตาตั้งนะครับเจ้าคณะตำบลเกาะกูดนะครับ แล้วก็ฉลองทาสีโบสถ์ใหม่ด้วยนะครับในวันที่สิบเอ็ดนะครับสายตาแหลมศอกนะฮะก็ประชาสัมพันธ์บอกบุญนะครับใครจะไปเที่ยวนะครับไปร่วมบุญนะครับก็เรียนเชิญกันได้นะครับ ตีไปสามครั้ง สามโมง
สาวพี่สาวที่น่ารักนะจ๊ะวันนี้เราก็มาทำบุญด้วยกันแล้วก็อยู่ช่วยงานวัดด้วยกันนะจ๊ะ
นะครับ ถุงพลาสติกมาใส่ ใส่แบงก์อ่ะแล้วก็แม็กถ้าแม็กไม่เงี้ย
ผ่านมาแวะสร้างบุญกุศลนะจ๊ะ
เบิกงบประมาณจากเจ้าอาวาสนะครับซื้อ